สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่เขียวน้อย ฝันดีครับพี่น้องเอ้ยฝันไปบ้านพ่อนะครับบ้านเลขที่เท่าใดนะครับพ่อให้โชคตัวใดก็ลองไปติดตามความฝันของแม่เขียวน้อย ฝันเห็นพ่อนำใดมีโชคนำนั้นไปติดตามกันเลยครับอ่ะสวัสดีครับแม่เขียวน้อยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาวันนี้พามา
คือบ่นั่ง
ฮะเดี๋ยววันนี้พามาตามมันด่วนแม่เขียวน้อยเพียงงานนึกว่าจะไปเที่ยว
<laughs> จ้าไปเฮ็ดงานโอโอมื้อนี้โอส้องแลง
โอ หรือว่าโอ้ยเพิ่นถือเลขเพิ่นสิไป
<laughs>
หาเที่ยวทางไกลวะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเที่ยวเนาะ
บ่ว่าฮะ
อืมก็เลยบ่ได้ไปว่าติเป็นไงแม่เขียวน้อยฝันดีวะ
แต่ว่าดีคักขึ้นล่ะ
อืม
ฝันว่า
เดี๋ยว
อั่น พ่อ พ่อมาจัดงานวันเกิดให้มื้อคืนนี่ พ่อว่า เอ้า มื้อนี้วันเกิดมึงติว่าซั้น บัดนี้เพิ่นเลยว่า ไปจัดอยู่ในเรือนพ่อ ในบ้านเลขที่เรือนพ่อเด้อว่าซั้น เอ้า ไสเรือนพ่ออยู่ไสว่าซั้นก็เลยเหลียวหา เพิ่นเลยพาขึ้นไปเบิ่งเรือนเพิ่นหลังงามงามเป็นบ้านทรงไทย
เออ
บัดนี้ อั่นเพิ่นเลยว่าไปพ่อสิพาเข้าไปจัดอยู่เรือนพ่อว่าซั้น เอ้าพ่อมีเรือนใหม่แล้วติเลยว่าจั่งซี้ มีแล้วบ้านเลขที่พ่อเท่าใดสองศูนย์เก้าว่าซั้น พ่อว่าสองศูนย์เก้าแล้วก็เลย ตื่น
อืม
ตื่นมันก็เลยตีสี่ล่ะไป
มันคือมันขึ้นเห็นวะ
แม่นมื้อคืน
มันขึ้นวันวันเสาร์เนาะ
จ้าเป็นวันมื้อคืนวันก็เป็นวันพระล่ะมื้อคืนนี่
วันนี้วันอาทิตย์เนาะ เออเอาขึ้นวันผ่านเนาะ
เพราะว่ามันเป็นของคืนใหม่แล้วเนาะ ตีหนึ่งตีสองแล้ว
อืม แต่ว่าคอนเสิร์ตจากนั้นวันเกิดเลยเจ้
แม่นพ่อ
มีเขียวเกิดวันที่อะไหร
เกิดวันที่หนึ่งธันวา
หนึ่งธันวาอายุห้าสิบสาม
สองห้าหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่งห้า
อายุห้าสิบสามปี
ห้าสิบสามปีเต็ม
แม่น
เนาะเคยไปเนาะจากงานวันเกิดทีหนึ่งเคยมีคนฝันนี่เด้ได้ออกอายุอยู่เด้เออออกวันเกิดวะ
แม่นแม่นจัดงานวันเกิดนี่คือออก
ผู้ใดวะผู้ใดฝันวะ
ออก พ.ศ. บ่
ก็เป็นไปได้ทั้งพศทั้งอายุนั่นน่ะ
บ่แต่ว่าเพิ่นว่าเข้าไปจัดในบ้านเลขที่พ่อเลยเพิ่นว่าไปพ่อ
เออเขาไม่ได้ว่านั่นอันนั้น
เออ
อันนั้นเขาเคยลงเป็นหลักกันแล้วล่ะแต่ว่าเด็กเจ้ามันมักตี
เออแม่นอยู่
เออ เป็นหลักตีนี่ให้ผู้ใดมักทุนหน่อยเขาเรียกว่าอะไรที่สินะ
จ้ะ
ให้ผู้มักตีมันต้องเกี่ยวกับตัวเจ้า
แม่นอยู่
อืมวัดเกิดเนี่ย
อั่นคือจั่ง อั่นไปสัมมนาเนาะ
แม่น
มันก็ออกกับ เขียน
จัดงานวันเกิดก็สิบ่อยู่ในตัวเราวันเกิด
เออก็อยู่นำมีเขียวให้ให้สว่าผู้ที่บ่อยากตีไหม
แม่น
สำหรับผู้อยากตีเด้หมายถึงว่าเลขไม่เขียวน้อยมากกว่าน้องตัวตี
บ่อยากตีก็ เอาบ้านเลขที่ติ
ไอ้บ่อยากตีเลยบ่ต้องไปบอกหยังเลยบ้านเลขที่หนึ่งสองเก้านั่นล่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเอาพ่อพ่อพ่อมีเรือนแล้วติ พ่อได้เรือนใหม่แล้วติพ่อได้แล้วได้เรือนใหม่แล้วมาพ่อสิพาเข้าไปเบิ่งว่าซั้น
อืม
บ้านเลขที่พ่อเท่าใดสองศูนย์เก้าเพิ่นว่าจั่งซี้
สองศูนย์เก้าเห็นไหม
อือ
โอ้จะเป็นเหมือนหันเนาะ
นั่นแหล้ว
งวดว่างหัน งวดว่างหันนะ
เออ
<laughs>
<laughs> ศูนย์เก้าเต็มๆเลย
ก็ก็สิเหลือสองเก้าตัวท่านออกเนาะ
แม่น
ก็สิมีสองเก้านะก็อายุเขียวน้อยวันเกิดเนาะ
กับ พ.
ค่ะ
ศ.
พศซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ
ไข่เข้าว่าวันเกิดกับ กับลืมบ่ได้เด็ดขาดตัวเดียวเจ็ดเจ็ด
อิหยังเจ็ดเจ็ด
แม่นอายุเพิ่นเนาะ
ให้ก็พอเนี่ย
อายุ
มีเขียวร้อยเรื่อย
คันฝัน
อายุเจ็ด
ฝันเกี่ยวกับพ่อนั่นเจ็ดเจ็ดมาโลด
อืม มาทุกครั้งเกือบทุกครั้งเนาะเห็นว่าเจ้าว่าเจ้าไปคลอดลูกแม่นบ่ ไปคลอดลูกที่บ้านหลังเก่าเจ้าหนึ่งสองแปดบอกเจ็ดเจ็ดเงินเท่าลง
เออแม่น
เขาลงว่าสองแปดได้ครับแม่นออกอายุพอทำ
แม่นยังยังไปออก อั่น อายุเพิ่นอยู่
แม่นจำได้อยู่วันนั้น
นั่นล่ะ
ส่วนใหญ่เป็นสั้นนะ เขาต้อง ประมาณนี้แหละตามสังเกตมาหลายๆครั้งต่อหลายครั้ง อืมแต่ว่าก็เอาง่ายไปผู้บ่มีทุนก็เด็กบ้านเท่าเนาะหนึ่งศูนย์เก้า
จ้ะบ่
เอ้ยสองศูนย์เก้า
บ่บ่ทันบ่ทันเขียนเนาะ
สิเขียนอยู่เนี่ย
จ้ะ
เออแต่ว่าก็น้องข่อยโชว์ใส่กระดาษก็ได้
<laughs>
โชว์ได้คลิปก็ได้
เว้าโชว์แต่กระดาษว่าแต่เว้าจักหน่อยเนาะ
จ้ะ
เออโชว์ใส่กระดาษเขาไปโชว์ก็ยังก็ได้
นั่นล่ะ โอ้ถือว่าฝันดีคักจั่งใดพ่อว่าเอามื้อนี้วันเกิดติมามาพ่อสิพาเข้าไปจัดอยู่ในบ้านพ่อ
อืม อืม
อยู่ในเรือนพ่อว่าซั้นเอ้า
อืม
พ่อมีเรือนใหม่แล้วติพ่อได้เรือนใหม่แล้วติ ได้แล้ว เข้าไปเบิ่งเรือนงามงามเรือนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเป็นบ้านทรงไทยพู้นเดะ
ทรงไทยนะ
อือก็เลยว่าไสบ้านเลขที่พ่อพ่อได้บ้านเลขที่ไป
เอา
พ่อได้บ้านเลขที่แล้วบ้านเลขที่พ่อสองศูนย์เก้าว่าซั้น
ทรงไทยไปเถอะ
แม่น
ก็ระวังไทยนำเด้อในคลิปเนี่ย
บ้านทรงไทยอีหลี
อืมก็ระวังเลขไทยเลขใหญ่นำเด้อเนี่ย
แม่นอยู่
เออผู้ใดคิดว่าเป็นเลขไทยก็ซื้อเลขไทย ผู้ใดคิดว่าเลขลาวก็ซื้อมื้อนำเดี๋ยวมาตามอีกทีนึงมื้อเนาะ
จ้ะมื้ออื่นจั่ง อั่นมามาเอาใหม่แต่ว่า
เออเออ
แต่ว่าเราก็ลงไทยไว้บ่
คลิป คลิปนี้ เขาไทยลาวแล้วนะ
เออ
ว่าไทยรถไปไทยแต่ว่าระวังลาว
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันทรงไทยเนาะ
เพราะว่าเพิ่นว่าบ้านทรงไทยแหมบ้านทรงไทยอย่างงามเลย
เพิ่นเว้าหรือเพิ่นเว้าหรือเขาเห็น
เห็นเป็นบ้านทรงไทยแหล้ว
โอ้เจ้าน่ะเห็นทรงไทยอืม
แม่นหลังบักงามเลยมาพ่อสิพา เข้าไปเบิ่งในเรือนในซานพ่อไปพู้นไปจัดอยู่ในเรือนพ่อพู้นมันจั่งงาม
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเลยจูงแขนเข้าไปจูงแขนเข้าไปเอาเอาบ้านเลขที่เรือนพ่อเท่าใดบ้านเลขที่เรือนพ่อสองศูนย์เก้าเพิ่นว่าจั่งซี้
ก็ชัดเจนเนาะ
แม่น แต่ว่าบ่มีหมู่เดะ
อืม
ว่าเพิ่นพา
ไม่มูเนาะ
จ้ะ
เอาเขียนไปตุ้ยเฮา เอานะครับแม่เขียวน้อยก็ฝากเป็นงานนะครับทางเข้านึกว่าเราสิบ่ได้ไปงานเดี๋ยววันนี้นะครับกับได้ไปเห็นงานเนาะเริ่มมาสวยๆหน่อย อ่านะครับเพิ่นก็เว้าอยู่นะครับว่า เอานะครับเลขเพิ่นนะครับ
บ่เห็น
อ่ะนะครับเลข
อ้าว
แม่เขียวน้อยนะครับเพิ่นให้มาแล้วเนาะ เป็นเลขพอส่วนไปงานวันเกิดเพิ่นนะครับไปจัดที่บ้านเพิ่นบ้านของพ่อเพิ่นนะครับบ้านเลขที่ สองศูนย์เก้านะครับอายุพ่อเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับส่วนแม่เขียวน้อยอายุห้าสิบสามปีเต็มหมดเด้อนะครับ ระวังวันเกิดเดี๋ยวบ่มั่นใจปานใดเนาะฟังไปแล้วก็ลืมพี่น้องเอ้ยว่า
บ่เห็น
ว่าวันที่สิบกับ วันที่หนึ่งนี่แหละนะครับธันวาเนาะ สองหาหนึ่งหาเด้อนะครับอืมตัดให้สองหากับหนึ่งหานำเพื่อว่าเขาเป็นพ่อสอวันเกิดเนาะ
ค่ะ
เออวันเกิดเด้อนะครับงวดนี้สังเกตเบิ่งเนาะ พอเพิ่นว่าจัดงานวันเกิดนะครับ ให้ลูกสาวเพิ่นแม่เขียวน้อยนี่แหละนะครับ
ค่ะ
ฝันเราไปจัดอยู่บ้านนะครับเป็นบ้านทรงไทยเนาะ เป็นบ้านทรงไทยก็เลยว่าโอ้ยมันไม่เลขไทยแต่แม่เขียวน้อยว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยลงเป็นไทยก่อนงวดนี้เนาะ
ค่ะ
พี่น้องอยากซื้อเหล้าวันจันทร์นี่ก็ซื้อได้คือกัน เออแต่ว่าเฮาแม่เขียวว่ามักไทยกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเป็นบ้านทรงไทยนะครับเพิ่นว่าบ้านบักงามบ้านพ่อเพิ่น บ้านเลขที่นะครับสองศูนย์เก้านะครับอายุพอเจ็ดสิบเจ็ดปีเด้อนะครับบางคนสิงงเอาหมอรวยคือไปลงอายุพอเพิ่นมันเกิดแม่เขียวน้อย
ค่ะ เพราะว่า
ฝันเห็นพ่อน้ำได้มันมาก่อเจ็ดเจ็ดไหม
ค่ะ
ก็เลยว่าอยากเอาทิมนะ เดี๋ยวนั้นว่าคลอดลูกก็ไปบอกอายุพ่อได้เดี๋ยวนั้นจำได้ว่าไม่ตื่น
ค่ะ
นะครับเที่ยวนี้ก็คือกันนะครับ ก็เลยลงให้พร้อมอายุพ่อนำเพื่อกันพลาดเด้อนะครับส่วนแม่เขียวน้อยอายุห้าสิบสามนะครับเกิดน่าจะวันที่สิบหรือวันที่หนึ่งนี่แหละก็เลยลงสลับไป มันจำไม่ได้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อสอกับสองหาหนึ่งหานะครับ กับพิจารณาเด้อนะครับเพื่อฟันของแม่เขียวในงวดนี้เด้อนะครับ ฮะแม่เขียวก็ไปเห็นงานแล้วแม่ตุ้ยเฮา
ค่ะ เจ็บมันมาบ่ทันเนาะ
<laughs> เขียวมาบ่ทันนะครับอืม
มันกำลังสิออกไปพอดีก็เลยมาพ้อพอดี
อืมงั้นพ่อก็เลยดักไทย
ค่ะ
ก็เครื่องชุดนาที เอ่อ สองโมงครึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
หรือเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งเนาะ
เออ
เพิ่นต้องของานแปดโมงนะนะครับก็เลยถ่ายได้จักหน่อย
ค่ะ
ก็เลยรับไปเห็นงานก่อนนะครับ
ค่ะ
เอากันถ่ายได้
พอได้ตัวเลขเลย
พอได้ฟังความฝันเพิ่น
ค่ะ
อืม พอได้ฟังความฝันแล้วก็มีตัวเลขให้พี่ให้น้องเนาะ
ค่ะ
เออเฮาก็ เว้าหลายบ่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นต้องฝากเป็นงานนะครับ เออแม่น้อยเพิ่นก็มึนๆพี่น้องเพิ่น <laughs> เออน้องหยังก็น้องเขาเจ้าน้องหยังเพิ่นว่า
เออข้าวเจ้าข้าวเจ้า
เออนะครับ
พู้นน่ะแม่
มึนๆพี่น้องนะครับมันหมดหน้าหมดหลังสิแล้วพ่อหมากัดมันนี่
แม่นบอกเลย
งูกัดเลยเอ้าเอาไปใส่ไอ้หมี
บ่ งูกัดอีหมีเด้อ
เอาไม่ตายดิ
อีหมีคือบ่เห็นมัน
โอ้เดี๋ยวนอนเดี๋ยวเดี๋ยว เออนอนเดี๋ยวนอนเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาเบิ่งหมีเข้าไป
ไส พู้นบ่อีหมี
ถ้าเบิ่งหมี <laughs> เอฟซีเป็นห่วงกันเด้ถามหาเป็นได้ละหมีมีอยู่
เอ้เขาเจ้าว่าสิมาจอดมันก่อน
เออเออถามหาอยู่เด้ เป็นได้ละหมีใครไป
อีหมีมันหงอยพู้นน่ะเออคือหงอยแต่ว่า
เออสิเดี๋ยวนั้นมาถามนี่แผลแผลมัน เออระวังเนี่ยถ้าว่าดีนี่เกิดติดเชื้อเลยนะนี่
นี่มันบวม
เป็นเนาะเป็นแผลเลยอืม เป็นแผลเลยมัน
คือว่ามันแตกกันแล้วหมี
แผลแล้วเห็นแผลมันนี่หัวมันนั่นนั่น
อืมเอาคือว่าโอ้มันยุบแล้วจ้ะ
เป็นแผล ยุบแล้วจะเราต้องรักษาแผลมัน อืมเนาะ
โอ้มันแตกกันว่ามันยุบ
อืมเดี๋ยวนะครับก็ถือว่ามีกระชื่นแล้วเนาะนะครับ เอาก็ตามนี่แหละเนาะสำหรับเด็กไม่เขียวน้อยเด้อนะครับฝันเห็นพอเนาะ ส่วนไปจัดงานวันเกิดของไม่เขียวน้อยนะครับ วันเกิดไม่เขียวน้อยนะครับ ว่าเป็นวันที่สิบก็คือวันที่หนึ่งนี่แหละธันวาสองหาหนึ่งหาเด้อนะครับ อืมส่วนอายุไม่เขียวน้อยหาสิบสามปีนะครับพาไปจัดอยู่งานพบ้านพอเพิ่นนะครับบ้านเลขที่สองศูนย์เก้านะครับ อืม อายุพ่อก็เจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ ส่วนไม่เขียวน้อยเนี่ยหาสามดอกว่าวงเลยอายุพ่อกับอายุเพิ่นกับบ้านเลขที่นี่แหละนะครับสามวันนี่แหละให้วงไว้เนาะ ขอให้โชคดีไม่ใช่ครับความฝันไม่เขียวน้อยนะครับเป็นรัฐบาลไทยพี่น้องอยากซื้อเหล้าก็ไม่ได้ห้ามวันจันทร์นี่เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
บ่ค่อยเห็นแล้ว
อืมเอาไม่ตุ้ยก็มุนนางมุนหลังอยู่
<laughs> บ่เห็น
<laughs> เห็นกล้องกัน
บ่เห็นดีๆป่ะ
ครับขอโชคดีไม่ใช่สวัสดีครับขอบคุณหลายๆ เอาหันหาดูหันหาดูไม่ตุ้ย
นี่เห็นแล้ว
เห็นแล้วโอ้จังสั้นวะ
นี่หัวตะสิชัดมา
<laughs> เออของผลบ่ค่อยชัดนะครับ
ค่ะ
สู่เสียงบ่ได้
เลขบ่ค่อยชัดเจนค่ะ
อืม
เอฟ ซี ก็สิว่าเลขมั่วค่ะค่ะชัดเจนค่ะ
เอาสิพี่น้องเอ้ยหาถ่ายคลิปเนาะ เราพากันไปนี่แหละมาไกลได้บ้านไม่เขียวหน่อยเบิ่งคน บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าบ้านเพิ่น
ชัดเจนแล้ว
นะสวัสดีครับ